แผนปฏิบัติการประจำปี นำเสนอโดย โรงเรียนบ้านจำปา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 โรงเรียนบ้านจำปา อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2565 โดยการมีส่วนร่วมของผู้บริหาร คณะครู บุคลากรในสถานศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษา ในการร่วมดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการ และมีกรอบทิศทางการพัฒนาสู่การปฏิบัติที่บรรลุเป้าหมายอย่างแท้จริง โดยแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2565 ประกอบด้วย 30 โครงการ งบประมาณ 109,826 บาท 93 สตางค์ แยกตามกลุ่มงานดังนี้ 1. กลุ่มงานบริหารงานวิชาการ 14 โครงการ กลุ่มงานบริหารงานบุคคล 1 โครงการ กลุ่มงานบริหารงานทั่วไป 14 โครงการ และกลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ 1 โครงการ